เอาน้องทำอะไรอยู่ สงสัยยังไม่หายงอนแน่เลยอะ ทำไงหายงอนดีนะ โอเค
ไม่งออย่างอนะ
อ่ะ เอามาให้ แต่ต้องหายงอนนะ เอามาให้แล้วอะ สบู่บาบาร่า สบู่แม่อำ ก้อนละ49 บาทเอง ชอบไหม
ชอบ นี่เหรอสบู่หมางอหน้าเลยดีด้วย
ก็พี่เอ็นวันน้องชายประจำไง ไป เดี๋ยวพาไปอัด
เฮ้ยไม่ต้องมาแตะต้องเลย
นี่เลยครับผมสบู่บาบาร่าครับผมระเบิดผิวขาวใสไบคูณ10ครับผมใครที่อยากผิวขาวใสผิวเด้งนะครับผมตามไปหาซื้อกันได้ที่ 7-Eleven และตัวแทนจำหน่ายทั่วไทย ผิวนิ่มมากเลยนะ หายงอนนะ เย้
ดีกับสบู่